สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนนะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่เลยค่ะที่คลอง8
อยู่ ที่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกา จังหวัด ปทุมธานีนะคะที่ลำลูกกาคลอง8นะคะ
ปทุมธานีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดดอน ใหญ่
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
นี้เราอยู่ที่วัดดอนใหญ่ค่ะ
ใหญ่
ใช่ค่ะ พาทุกคนมานะคะ ที่วัดนี้เขาบอกว่ามีอุโบสถสีเงินที่สวยงามมากนี่เลย
สีเงินแบบนี้เลยค่ะ สีเงินผสมขาวอ่ะ
ใช่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้นะคะ อุโบสถสีเงินเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ที่วัดดอนใหญ่นะคะ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2453 เลยค่ะ ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดกลางคลอง8ค่ะ ที่นี่นะคะมีอุโบสถเงินเป็นแบบจตุรมุขค่ะ เป็นอุโบสถเงินในปทุมทองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คือตัวอุโบสถนี่เป็นสีเงินนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็มีแบบเหมือนดอกบัวนะคะ สีทองรอบๆอลังการสุด และด้านหลังนะคะ ก็ยังมีพระอุโบสถนะคะ ที่เขียนว่าสร้างปีพุทธศักราช 2510 อยู่ด้วยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของการมาที่วัดกลางคลอง8หรือวัดดอนใหญ่แห่งนี้ของบ้านแนนเลยนะคะ อันนี้นะคะแนนจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าลมนี่พัดแบบตลอดเวลาเลยนะคะ ข้างๆพระอุโบสถนะคะ จะมีต้นโพต้นใหญ่ ซึ่งแบบว่าให้ร่มเงานะคะ แก่ทุกท่านเลยที่มาตรงนี้นะคะ เวลาถ่ายจากมุมนี้นี่ก็จะเห็นพระอุโบสถสีเงินนะคะ ในปทุมทองตรงนี้ แล้วก็มีต้นโพตรงนี้มันสวยมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้แดดค่อนข้างแรงนะคะ เพราะว่ามาตอนประมาณเกือบ 11 โมงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ มีเครื่องพกกันแดดนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถสีเงินทุกคน
ยังไม่ได้ทากันแดดเลยอ่ะ
ไป <laughs> ไม่ทากันแดด ไปค่ะ โอเค
คือเล่นกัน นะคะแล้วหน่อย
อ๋อ อันนี้เป็น
ด้วย
โบสถ์เก่าตรงนี้ 2510 นะคะ ตรงนี้ 2510 อันนี้เป็น อุโบสถใหม่ มีดอกบัว ฐานจะเป็นดอกบัวอยู่รอบๆเลยนะคะ ตามไป
วันที่แนนไปนะคะเป็นวันพระนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเดินมาตรงจุดที่มีการถวายสังฆทานเอ่ยนะคะ หรือว่าทำบุญต่างๆจะอยู่ตรงจุดนี้ เดินมานิดเดียวจะอยู่ตรงด้านข้างของพระอุโบสถสีเงินค่ะ เราก็เลือกสังฆทานนะคะ แล้วก็ถวายสังฆทานกันก่อนค่ะ ตอนนั้นที่ไปถึงนี่เป็นเวลาประมาณ 10:30 นะคะ คือคุณพ่อบอกว่าถ้าจะถวายสังฆทานเนี่ยควรจะก่อน 11 โมง เพราะฉะนั้นเราก็รีบมาถวายสังฆทานก่อนค่ะ คือทุกวันพระนะคะที่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แนนสัญญากับตัวเองว่าแนนจะต้องไปทำบุญที่วัดทุกครั้ง เพื่อที่จะได้ให้ผลบุญนี้นะคะ ไปให้คุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ของแนนเนี่ยไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ วิธีกำหนดแบบนี้ก็ดีนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครนะคะ ที่ห่างวัดห่างวานะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เพราะว่าเดือนนึงเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ตรงกับวันพระก็จะมีอยู่นะคะ เราก็จะได้ไปทำบุญค่ะ ก็ถือเป็นการชาร์จแบตชาร์จพลังนะคะ เติมน้ำมันตะเกียง เติมน้ำมันชีวิตให้กับตนเองนะคะ ในการที่จะไปต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ และก็ยังฝึกนะคะ ให้เด็กๆเขารู้จักการให้นะคะ การบริจาคค่ะ เพียงเล็กเพียงน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์เล็กๆนะคะ แบงค์20อะไรอย่างนี้ ก็ถือเป็นการให้นะคะ ก็ทำให้เด็กๆเขารู้จักการให้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ถวายสังฆทานกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินรอบๆตรงนี้นะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะเยอะมาก และที่เด็กๆพลาดไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะไปวัดไหนนะคะ เจอระฆังเจอฆ้องนะคะ เด็กๆจะต้องขอตีระฆังตีฆ้องกันค่ะ อันนี้เด็กๆก็ขอสักการะนะคะ นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จุดธูปไหว้พระพุทธรูปค่ะ บริเวณนี้นะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้นมัสการเยอะมากๆเลยทุกคนค่ะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเหมือนมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาขอพรนะคะ ที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะ เป็นวัดหนึ่งเลยที่แนนรู้สึกว่าควรมาอย่างยิ่งค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นช่อฟ้านะคะ ซึ่งเป็นเหมือนสีเงินทั้งหมดนะคะ และภายในวัดนะคะยังมีการสร้างอนุสรณ์ของพระมหากษัตริย์นะคะ องค์ต่างๆด้วย อย่างองค์เมื่อกี้นะคะ คือสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะ ส่วนองค์นี้นะคะ คือพระยาพิชัยดาบหักค่ะ และก็จะมีประวัตินะคะขององค์สำคัญสำคัญนะคะ ให้เราได้อ่านด้วย เพราะฉะนั้นนอกจากจะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังได้ความรู้กลับบ้านไปด้วยนะคะ องค์นี้ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เราก็สักการะกันได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เด็กๆก็ได้ความรู้ติดตัวกลับบ้านไปด้วยนะคะ องค์นี้คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ก็จะมีอนุสาวรีย์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีประวัติต่างๆ ให้เราได้ศึกษากันค่ะ บริเวณนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เราถวายสังฆทานเมื่อเช้านี้เลยค่ะ มีพระพุทธรูปต่างๆนะคะ ให้เราได้สักการะนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่นพระพิฆเนศนะคะ พระพรหม องค์ท้าวจตุคามรามเทพนะคะ เทพทันใจ พระแม่ธรณี พระศิวลี พระอุปคุตนะคะ แล้วก็ไอ้ไข่ด้วยนะคะ ภายในวัดนี่มีมากมายจริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะแนนจะเห็นนะคะ มีจุดที่แบบเขามีการเหมือนเจิมนะคะ ขอพรนะคะ เจิมแบบว่าสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ บริเวณนี้คือบอกเลยว่าตอบโจทย์มากสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมีพิธีกรรมต่างๆนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะทำให้เรานะคะ ได้มีกำลังใจนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ มีแสงสว่างนำทางทุกคน คือถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีกำลังใจนะ เติมไฟเติมแรงใจนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปทำงานต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ และนอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนนกล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยตรงนี้ เขาก็จะมีแบบชุดบูชาต่างๆนะคะ ให้เราเลือกบูชาได้ คือที่นี่นะคะแนนจะบอกเลยว่าบริเวณที่เขาสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอลังการมากทุกคน แล้วก็มีความสวยงามมากดูสิ คือต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่เรามองเข้าไปตรงจุดนี้นะ แล้วก็มีต้นไม้นะที่เป็นต้นตาลไหมอยู่ด้านหลัง คือมันสวยมากทุกคนค่ะ แล้วมีความทองความเงิน แล้วมีต้นไม้เป็น background คือเอาจริงๆ นอกจากสวยงามแล้วรู้สึกว่าขลังมากจริงๆ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่าใครนะคะ ที่มาที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆอย่างแน่นอนนะคะ จะได้รับแบบสิ่งดีๆนะคะ แรงใจแรงกายได้รับพรนะคะ กลับบ้านไปอย่างมีความสุขอ่ะบริเวณนี้ก็เป็นพระแม่ธรณีนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแนน pan กล้องให้ดูอีกครั้งหนึ่งและไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ตรงนี้เขาจะมีหลังคาให้นะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ มีพัดลมนะคะ แล้วก็มีตู้น้ำเปล่าน้ำดื่มด้วยค่ะพอเราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีร้านขายของอยู่รอบๆนะคะ ไม่ต้องกลัวหิวเลย เดินมาด้านข้างนะคะ ก็จะมีกับเต่าทุกคน เจอน้องเต่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขามีให้อาหารเต่าด้วย ให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบน้ำตก ตรงปลาคาร์ฟ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะ นอกจากจะเป็นวัดนะคะ ที่มาแบบขอพรไหว้พระแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีการให้ทานทำทานนะคะ ให้อาหารเต่า และก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เด็กๆชอบมากนะคะ เป็น feel ขนาดแบบ mini zoo ประมาณนี้ แต่เต่าเยอะมากนะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะมีเหมือนเจ้าหน้าที่ของวัดนะคะ เขาหั่นกล้วยนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆใส่ตะกร้าเอาไว้ แล้วก็ตั้งเอาไว้นะคะ ไม่ได้ขายว่าเป็นตะกร้าละเท่าไหร่อะไรยังไงนะ ก็คือบริจาคได้ตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วเราก็เอากล้วยมานะคะ เขาจะมีไม้ให้จิ้มให้เต่าด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเต่าโดนนิ้วเนาะ <laughs> ก็ไม้จิ้มกล้วย แล้วก็เต่าก็หม่ำกล้วยทุกคน มันเป็นภาพที่แบบ ประทับใจให้อาหารเต่า นอกจากจะได้มาทำบุญแล้วก็ยังได้มาทำทานด้านหลังนะคะ แล้วก็ถือเป็นการพาเด็กๆมาเที่ยวด้วยทุกคน อันนี้ก็คือเต่า เยอะมากจริงๆ น้องเต่าก็อยู่ในน้ำนะคะ ก็มีประชาชนนะคะ ผู้ใจบุญนะคะ มาทำบุญแล้ว ก็มาให้อาหารเต่าด้านหลัง อย่าลืมเดินมากันนะทุกคน เขาจะอยู่ด้านหลัง พอเดินเข้ามาจากอุโบสถสีเงินใช่ไหม เราเดินเข้ามาอีก ตรงนี้ก็จะมีเวิ้งขายของเนาะ ตรงนี้ถึงจะมาเจอน้องเต่าอยู่ด้านหลังตรงนี้จ้า เด็กๆก็ชอบมากเลยนะคะ พี่ลียากับน้องยาดาก็คือ love เลยบริเวณนี้นะคะ เจอสัตว์เข้าไปชอบมาก เพราะฉะนั้นที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะ ก็เหมาะมากนะคะ กับการที่พาทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ มาทำบุญกันแล้วนะคะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
อันนี้อาหารปลาคาร์ฟลูกเราให้อาหารเต่าก่อน
ก็มาเหมือน feel แบบ mini zoo ทุกคน มาตรงนี้เลย นี่ก็เป็นอาหารเต่านะคะ ที่แนนเล่าให้ฟัง
คนละหนึ่ง
ก็เป็นกล้วยนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆ เด็กๆก็เลือกเลยนะคะ อันนี้มี 18 ชิ้น อันนี้มี 20 ชิ้น <laughs> ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็
ได้อ่ะมัม
ไปให้เต่ากันจ้า
ให้แม่อันหนึ่ง
ทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยนะคะ
โอ้ อันนี้ก็ใส่
ตรงนี้ก็จะมีอาหารปลาคาร์ฟด้วย เดี๋ยวแนนพาไปดูปลาคาร์ฟด้วยค่ะ ปลาคาร์ฟเขาก็จะมีอาหารให้ใส่ขวด อันนี้คุณตานะคะ ก็จะให้อาหารเต่าแล้ว ก็เอาไม้นะคะ เสียบกับกล้วย แล้วพี่เต่าก็จะยืดคอออกมาจ้ะ แล้วก็มั่มมั่มมั่มอ้ำ อ้ำ เห็นไหม อ้ำเลย อ้ำเลยแล้วเร็วมาก คือพี่เต่าชอบมาก คุณตาก็ชอบนะคะ คุณตาก็คือ happy นะคะ ได้ให้อาหารเต่า อันนี้เลย แดดก็จะแรงอยู่บ้างนะทุกคน เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบ เที่ยงได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะต้องแบบใส่แว่นกันแดด เตรียมหมวกนะ ทากันแดดไปด้วยนิดนึงเนาะ เพราะช่วงนี้เมษายนนะคะ เมษาเมใจก็อากาศร้อนสุดฤทธิ์เลยนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามแบบใส่เสื้อสีอ่อนนะทุกคนเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้ดูดความร้อนเนาะ แล้วก็พยายามทากันแดดนะคะ ใส่แว่นใส่หมวกเนาะ แล้วก็มาทำบุญกันที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้ได้จ้า อันนี้เราก็จะให้เด็กๆนะคะ เขาได้ฟินกับการให้อาหารเต่ากันไปก่อนนะคะบางทีก็กล้วยก็คือลื่นนะคะ ร่วงลงไปในน้ำเลยจ้ะ ก็ไม่ต้องกินแล้วจ้ะพี่เต่าจ้ะ ต้องเอาหัวนะคะ ดำลงไปกินในน้ำนะจ๊ะ คุณพี่เต่าอันนี้ตัวนี้ก็กิน น่ารักเชียว คุณแม่แนนก็ได้ให้นะ ไม่ร่วงเลยสักอันนะ บอกเลยว่า skill การให้อาหารเต่านี่ใช้ได้เต็ม10 ก็คือต้องแบบเอาไม้อะจิ
เบียร์ให้ทางโน้นสิลูก
กกล้วยใช่ปะ แล้วเวลาให้อาจจะต้องเกรงๆองศา ไม่ได้แบบปล่อยจอยให้แบบกล้วยมันไหลลื่นลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก เราจะต้องแบบจิ้มแล้วก็เกรงๆไว้ที่ 45 องศานะ แล้วก็แบบ เล็งนะคะว่าเต่าตัวไหนที่จะได้รับกล้วยชิ้นนี้ไป และเราก็ให้เต่ารับประทานกล้วยโดยที่ไม่ตกน้ำ ต้องมีเทคนิคนะทุกคน ล่าสุดเรารีวิวถึงเทคนิคการให้อาหารเต่าแล้วว่าเราต้องเกรงมือนะคะ แล้วก็เกรงไปที่ 45 องศานะคะ อย่าให้มัน 90 พอ 90 ปุ๊บเป็นไงกล้วยมันลื่นใช่ปะ แล้วก็เจอกับแรง G ใช่ปะที่เป็นแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะ คราวนี้ไหลลงไปเลยจ้ะ ดำน้ำไปกินเลยพี่เต่าเพราะว่ากล้วยร่วงลงไปในน้ำ เอาพูดไปเรื่อย ตอนนี้เด็กๆก็เพลิดเพลินกับการให้อาหารเต่าไม่หมดสักทีเนาะ ทั้งๆที่แบบตะกร้าหนึ่งแบบมีไม่กี่ชิ้น <laughs> พูดมา 18 เรื่องนะคะ เด็กๆก็ยังให้อาหารเต่ากันไม่เสร็จ แล้วก็พูดต่อไปนะตรงจุดนี้ ก็จะมีประชากรนะคะ มาให้อาหารเต่าแบบประปรายนะ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้แน่นแบบเหมือนสวนสัตว์บางที่อะไรประมาณนี้ ที่นี่ก็คือเป็นวัดที่มีเต่าและมีปลา พาเด็กๆมาเลย เด็กๆจะต้องเลิฟบริเวณนี้ แล้วเขาก็มีเก้าอี้นั่งด้วยนะ มีความแบบบังแดดตรงนี้ก็คือไม่ได้ร้อนแบบแดดเปรี้ยงหน้าดำอะไรตรงนี้ไม่ขนาดนั้น อันนี้ดิฉันเองนะคะ ผู้เชี่ยวชาญการให้อาหารเต่าอย่างที่บอก เราต้องไม่ปล่อยจอยขนาดนั้น เกร็งมือนะคะ เห็นไหม จิ้ม จิ้มเสร็จเราต้องแบบเฉลียงเฉลียงก่อน แล้วเราก็เล็งเลย ปึ๊บ จิ้ม จิ้มเสร็จ เกร็งมือ 45 องศา พอเต่าจะมาแล้วปึ๊บ ชิ้นนี้ ชิ้นไหน ตัวไหนดี เอาไงดี จิ้ม จิ้มต้องให้แม่นเลย ตาต้องดีนิดนึงตรงจุดนี้ หม่ำ อับ มับ ไปเลย เหลือชิ้นสุดท้าย ตัวไหน ตัวไกลไหมล่ะ ตัวไกลไปเลย งานยาก 45 องศาต้องมา ปึ๊บ เข้าปากเต่าไปเลยจ้ะ
ทุกคนและที่วัดดอนใหญ่นะคะ นอกจากจะมีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เราสักการะนะคะ ที่นี่นะคะยังมีทั้งเต่าทั้งปลาคาร์ฟที่เด็กๆแบบชอบมาก ตรงนี้นะคะเป็นมุมของปลาคาร์ฟค่ะทุกคนปลาคาร์ฟก็คืออยู่ตรงนี้เป็นน้ำตกนะคะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกแบบรู้สึกแบบเย็นมากเลย จริงๆตอนนี้เป็นเวลาใกล้ๆเที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่าพอเราอยู่ตรงน้ำตกเนี้ย เราก็ได้ feel ความแบบผ่อนคลายสบายจิตนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในวัดด้วยเนาะ ไหนน้องยาดาทำอะไรอยู่ลูก
อาหารปลาอยู่ค่ะ
โอ้โห ให้อาหารปลาอยู่ปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนะให้ดูปลา
นี่เราจะเอาผักบุ้งจากไหนอ่ะ
ไหน
จะเอาผักบุ้งจากไหน
ผักบุ้งตากำลังให้ผักบุ้งเต่าอยู่มีคนเอามาให้ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่วัด ไหนพี่ลียาเมื่อกี้ทำอะไรลูก
ว่ามันมาขายค่ะ
เหรอคะปลาคาร์ฟกินเก่งไหมคะ ปลาคาร์ฟกินเก่งไหมคะ
ค่ะแต่เต่ากินเก่งกว่า
โอเค ใช่ แล้วอาหารปลาคาร์ฟกับอาหารเต่านี่เราทำยังไงบ้างคะ
ก็
ทำบุญใช่ไหมคะ
ทำบุญตามศรัทธาของตัวเองค่ะ
ใช่แล้วแต่เลยนะคะแล้วก็
ใครจะไม่ทันก็ได้นะ
ใช่ใช่ก็คือใส่ตู้นะคะ เขาไม่ได้แบบขายเป็นถ้วยเป็นอะไรอย่างนี้นะ ก็คือแล้วแต่เพราะตรงนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟเยอะมากเลยค่ะทุกคนตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็นความแบบเดินตรงนี้ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งเลยนะแนนมองว่าดีมากๆเลยนะคะ นอกจากจะมาเหมือนมาวัดแล้วนะคะ เราก็ได้พาเด็กๆนะคะ มา ให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยไหมคลอง8ลำลูกกาปทุมธานีแถวบ้านเรานี่เองค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แนนมาคือแนน search ว่าวัดที่ปทุมธานีนะมันขึ้นมาเลยวัดดอนใหญ่นะคะ ซึ่ง นี้เลยทุกคน เดี๋ยวจะมีอุโบสถเงินนะที่บอกว่าสวยมาก แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในเดี๋ยวแนนพาไปดู อันนี้เราอยู่ตรงนี้ก่อน ปลาเยอะมากเลย ตรงถ่ายตรงนี้ค่ะ เป็นของปลาคาร์ฟค่ะ ไหนยาดาเป็นไงลูก ยาดาทำอะไรอยู่คะ ต้องทำอะไรลูก ให้อาหารปลาคาร์ฟ ไปดูคุณตาคุณตาให้อาหารเต่าอยู่ค่ะ
พาไปดูเต่ากันเมื่อกี้ก็พามาดูปลาคาร์ฟปลาที่นี่นี่บอกเลยว่าเป็นปลาที่แบบผู้ดีอ่ะปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเนี่ยเข้าใจปะมุกนี้ไม่รู้ว่า get ไหม <laughs> ตรงนี้ให้ถอดรองเท้านะคะ ก่อนเดินขึ้นไปก็จะมีเหมือนความเป็นเรือนกระจกนะคะ เป็นพื้นกระจกเข้าไป ตรงนี้ก็จะเจอกับน้ำตกนะคะ 18 ชั้นตรงนี้ก็จะมีน้ำตกลงมา ทำให้เราได้ยินเสียงแบบความน้ำตกเข้าใจปะ คือวันนั้นนะอุณหภูมินะคะ ประมาณ 40 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าพอมีเสียงน้ำตกก็ทำให้ลดลงไปนะคะ เหลือ 38 องศาเซลเซียส โอเค พอได้อยู่ ก็ให้อาหารปลาคาร์ฟกันตรงนี้ ทำบุญตามกำลังศรัทธาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีขวดเหมือนขวดนม แต่ก็เป็นแบบไม่ใช่เป็นนมนะ เป็นอาหารปลาของปลาคาร์ฟเขาโดยเฉพาะอะ เราก็คือบำรุงวัดตรงนี้ดีกว่า แล้วก็นำอาหารมาให้ตรงนี้นะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะลูกค้า ก็ค่อยๆเท บางคนเขาก็จะแบบทีละเม็ดทีละเม็ดอะไรอย่างเงี้ย ป้อนใส่ปากเลยแบบนี้ก็ย่อมได้เหมือนกันนะจ๊ะ ตรงจุดนี้ เด็กๆก็เพลิดเพลินเจริญใจทุกคน คือตรงไหนที่มีสัตว์คือเด็กๆชอบหมด เพราะฉะนั้นควรพามาที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้จ้ะ ดูปลาเสร็จกลับมาดูเต่าอีกแล้ว อันนี้เรามาซูมใกล้ๆพี่เต่า พี่เต่าก็คือมองว่า เฮ้ย เอากล้วยมาให้เราอีกเด้ เราอะมาถ่ายเราอย่างเดียวแล้วแบบมันได้กินกล้วยอะนายอย่าทำแบบนี้ดิเมื่อกี้มีแบบว่าเจ้าหน้าที่อะค่ะหรือว่าใครสักคนนี่แหละเอาผักบุ้งมาให้เราป้อนเต่าเต่าที่นี่นะกินกล้วยนะคะกล้วยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะแล้วก็กินผักบุ้งด้วยเท่าที่เห็นแต่เขาจะชอบกินแบบช่วงยอดๆอะยอดๆผักบุ้งอะตรงปลายๆเขาแบบจะแบบไม่ชอบไม่อร่อยเคี้ยวไม่ไหวอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าเต่าอายุเยอะแล้วป่ะเขาอาจจะเป็นเต่าที่แบบมีความแก่อะไรประมาณนี้ก็อาจจะฟันไม่ค่อยดีหรือเปล่าอันนี้คิดเองอันนี้ก็พูดไปเรื่อยแล้วนะเอาจริงๆความรู้เรื่องเต่าก็ไม่ค่อยจะมีแต่เราก็คิดเอาว่าเต่าเขาอายุเยอะไงพอให้อาหารเต่าอาหารปลาเสร็จนะข้างๆเนี่ยเขาจะมีตลาดนะจ๊ะมีตลาดขายเสื้อผ้าเอ่ยนะเสื้อช้างกางเกงช้างนะลายธงลายไทยมีหมดนะคะแล้วก็มีกาแฟโบราณตรงนี้มาอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้ากันได้ตอนเย็นเห็นเขาบอกว่ามีตลาดนัดด้วยนะเอามุมนี้นะคะจริงๆแล้ววัดนอกจากจะมีฝั่งนี้แล้วยังมีฝั่งนู้นด้วยเป็นเหมือนเป็นแบบพญานาคอะไรประมาณนี้สามารถที่จะนั่งรถบริการไปฝั่งนู้นได้ค่ะนี้นะคะเราจะพาเข้าไปตรงจุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของที่นี่นะคะนั่นก็คืออุโบสถเงินนะคะที่นี่มองไปคือสวยมากทุกคนแต่ตอนนี้คือเวลาเที่ยงครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะความแดดก็จะแรงนิดนึงแต่ตรงนี้เขาจะมีเหมือนเป็นเหมือนเส้นทางสู่บันไดแก้วบันไดเงินบันไดทองจะมารอรับเราเดินตรงนี้เขาจะมีเหมือนความซุ้มดอกไม้นะคะทำให้เราเดินไปแบบร่มๆตรงนี้เราเป็นวิวแบบนี้เลยเป็นแบบกล้วยไม้ห้อยลงมาเหมือนเป็นทางเดินขึ้นสวงสวรรค์อะไรประมาณนี้เขาจะเปรียบเปยประมาณนี้ค่ะเราก็เดินขึ้นไปตามทางนะคะที่เขาบอกไว้นะคะพอเดินขึ้นไปเสร็จนะคะก็จะมีจุดกับชั้นวางรองเท้านะคะก็จัดเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะตรงนี้เป็นความสวยงามนั้นถ่ายให้ดูนะขึ้นมาถึงนะคะก็จะมีจุดบูชาผ้าไตรนะคะสำหรับไปถวายนะคะพระในอุโบสถค่ะภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่สีขาว
แล้วตรงจุด นาม
ว่าสมเด็จพระสุวรรณปทุมพุทธพจนวราภรณ์หรือหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขค่ะงามมากๆเลยนะคะแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความใจดีมั่งมีสีสุขนะคะสมกับพระนามเลยค่ะแนนก็ได้ไปไหว้พระขอพรตรงจุดนี้นะคะก็เป็นสิริมงคลมากๆเลยเขาบอกว่าถ้าหากว่าใครที่ไปไหว้นะคะชีวิตก็จะมีแต่ความมั่งมีสีสุขค่ะอันนี้แนนจะพาไปดูใกล้ๆนะคะว่าอุโบสถเงินนะคะในประทุมทองที่เขาเรียกกันลือนามกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะคือสวยจริงๆทุกคนค่ะคือเขาจะมีความแบบเป็นทาสีเงินนะแล้วก็มีความเป็นกระจกนะกระจกสีขาวกระจกเงาอะค่ะแล้วพอสะท้อนกับแสงแดดอย่างเงี้ยคือมันวิบวับวิบวับแล้วมีความคือเป็นเหมือนเงินน่ะเงินที่สวยมากๆดังนั้นนะคะสรุปได้ว่าสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยไปที่วัดดอนใหญ่นะคะลำลูกกาคลอง8ปทุมธานีแห่งนี้แล้วก็ควรค่ามากแก่การมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังได้มาเจอนะคะอุโบสถเงินแล้วก็ในปทุมทองที่สวยงามมากขนาดนี้และยังได้มาให้อาหารเต่านะคะมาให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยแล้วก็มีของกินอร่อยๆอยู่รอบๆวัดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ครบจบที่เดียวอย่าลืมมากันนะคะที่วัดดอนใหญ่ปทุมธานีคลอง8ลำลูกกาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
งด